Assalamu alaikum, welcome back to my channel. Today I'm gonna share with you guys about ดูอาสำหรับคลอดง่ายนะคะ สำหรับสตรีท่านใดที่กำลังตั้งครรภ์อยู่มาฟังกันเลยนะคะ โอเค ดูอานี้นะคะเป็นดูอาของท่านมารยัม หรือมารดาของนบีอีซานั่นเองค่ะ เป็นดูอาที่คนสามจังหวัดแล้วก็ประเทศมาเลเซีย อินโดนีเซีย คนอามัลกันเยอะมาก หลายๆ คนอาจจะรู้แล้ว แต่อีกหลายๆ คนอาจจะยังไม่รู้ มาฟังกันเลยค่ะ حنة ولدت مريم، مريم ولدت عيسى، اخرج أيها المولود بقدرة الملك المعبود. حنة ولدت مريم، مريم ولدت عيسى، اخرج أيها المولود بقدرة الملك المعبود. โอเค ต่อไปนะคะ เราไปดูคำแปลของดูอานี้ต่อค่ะ حنة ولدت مريم ฮันนา melahirkan Maryam ฮันนาให้กำเนิดมารยัม مريم ولدت عيسى Maryam melahirkan Isa มารยัมให้กำเนิดนบีอีซาของเรานั่นเองค่ะ اخرج أيها المولود Keluarkanlah wahai anakku ออกมาเถิดลูกของฉัน بقدرة الملك المعبود Dengan kuasa Yang Maha Cipta. ภาษาไทยเราจะแปลเป็น ด้วยความสามารถของผู้สร้าง หรือด้วยความสามารถของพระเจ้าของอัลลอฮ์เราเองค่ะ โอเค Don't forget to amal this dua. อินชาอัลลอฮ์ เราจะอ่านอาทิตย์ที่ 36 ขึ้นไป ยิ่งใกล้คลอดก็ต้องยิ่งอ่านนะคะ ตอนที่เราจะคลอดเราก็ต้องอ่านดูอานี้เหมือนกันค่ะ โอเค All the best for all mommy out there. See you again. Assalamu alaikum.